ครับสวัสดีครับอ่านี่ก็เป็นงานเกียร์รถตักนะครับ ของ ดับเบิล ร้อยขีดสามนะครับ อันนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าเกียร์สองวิ่งไม่ได้นะครับ การตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับคือปิ้นของลูกค้านะครับตัวที่อยู่กดแผ่นเพจนะครับ ของลูกค้านะครับ น่าจะเป็นเกียร์สองนะครับหล่นอยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ไหมแม่เดินไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ไปดูด้านล่างครับเดี๋ยวมันจะเอามาให้ดู นี่ไง นี่คือสปริงกดนะครับ สปริงกดคลัตช์นะครับตัวนี้ นี่จะเป็นสปริงกดคลัตช์แล้วก็สปริงมีจะมีปิ้นตัวใหญ่นะครับ ปิ้นตัวนี้ ก็นี่ไง หักเลยครับ เรียบร้อยดีครับ ตัวนี้จะปิ้นตัวนี้จะเป็นปิ้นของกด ของแผ่นเพจนะครับ เกิดอาการสึกหรอนะครับหรือขาด อันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรต้องแกะมาดูก่อนนะครับตอนนี้ นี่เป็นเพจ เดี๋ยวรื้อ จะรื้อดูให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับของ ตัวนี้ก็แผ่นเพจระเบิดด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจของ ตัวกดแผ่นดิสนะครับ นี่ครับเศษนะครับ เดี๋ยวจะรื้อออกมาดู นี่นี่ครับ นะครับ นี่ครับมันจะเป็นแผ่นตัวนี้นะครับ เรียบร้อย นี่น่าจะสึกสึก โอเคเดี๋ยวผมก็จะรื้อออกมาทีละ ชิ้นนะครับ อาการ อาการก็หนักอยู่นะครับ จากการรื้อออกมาเดี๋ยวจะเอา ตั้งเป็นชิ้นให้ดูนะครับ เห็นไหม ดูก่อน ก็ เอาไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราจะดู อืม ครับ ตั้งครับ เดี๋ยวให้คน มาถ่ายได้ เราจะลื้อออกมา อ่ะ ครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนู้นมันจะมีไอ้นั่นยกขึ้นมาด้วย ตัวนี้ต้องขึ้นพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะยังเดินหน้าถอยหลังออกขึ้นมาก่อนนะครับ
ได้ไหมสองคน
ฮะ
ได้ไหมสองคน ยกขึ้นได้ไหมสองคน สามไหม
อ่า ขึ้นมา อ่าโอเคงั้นจับไว้ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมานะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้จะใช้เป็นเปียจูแปดแผ่นนะครับ ข้างละแปดนะครับ เดี๋ยวจะเอาดูครับ มันเป็น เกียร์หนึ่งลูกครับ มันก็จะเอามาพร้อมกันเลย อืม อืม นี่จะเป็นปืน ครับมันจะออกมาพร้อมกัน เดี๋ยว โอ้โห ตัวนี้ มันต้องไปเอียงฝั่งนั้น ตัดไปนี่ มันจะมีปิ้นด้านหน้าด้าน
เสียง
เออ ถอดถอดตัวนี้ เบอร์สิบเก้า จะเอียงขึ้นจริงนะครับตัวนี้ก็คือเศษที่ว่ามันพังนะครับ ครับ นี่เศษ
กองแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะตั้งไว้ลูกค้าดูนะครับ เบอร์สิบเก้า ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ยกขึ้นนี่ให้ ได้ไหม
ยกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวยกขึ้นนี่ก็ได้ยกขึ้นเนี่ย
มันได้อยู่นะคนหนึ่งเรียกมา มันว่างอยู่คนหนึ่ง
อ่ะลงนี้ อ่ะ ขึ้น ขึ้นเลย โอเคเบอร์เจ็ดได้ไหม ลูกพี่จะเจาะ ตรงนี้นะครับ ครับ ฝั่งนี้ โอเค เอาเพื่อน เจอแล้ว อืมไม่ครับ เอาขึ้นเจ๊ อ่า เอาเหยียบขึ้น เอาลงลงลง ลง อ่าโอเค จะมาให้ถอดนะครับมาสังเกตดูว่า ท็อกพังเลยนะครับลูกนี้ต้องต้องหาลูกท็อกใหม่นะครับ ท็อกพังครับ ครับ นี่กับลูกท็อกพังเลยนะครับ
ไหนอันไหนลูกท็อป
นี่ครับ เห็นไหมครับว่านี่เป็นเศษลูกท็อกนะครับ กำลัง ดูให้ดูนะครับว่า เสียหายขนาดไหนนะครับ จะเอาออกมา โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ตัวนั่นแหละค้อนตีเลย ชัดเจนนะครับ ครับก็ได้แกะมาให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่าตัวนี้มันเป็นที่อะไรแต่เดินเห็นแล้วว่าเป็นที่เกียร์สองนะครับเกียร์สองคือลูกท็อกอยู่ด้านในนะครับ ของลูกค้าเขาเรียกว่าลูกท็อกระเบิดนะครับตัวนี้ อาจจะได้แกะให้ไม่ดูนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นลูกท็อกระเบิด ให้ ลูกค้าดูเรียบร้อย แล้วก็จะเช็ค แผ่น ให้ดูว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้ เออเราต้องต้องแกะมาดูก่อนว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ ถึงลูกท็อกระเบิดนะครับ โอกาสที่แบบนี้โอกาสน้อยมากนะครับ ที่ว่า จะให้มันระเบิด อีกอย่างหนึ่งคือปิ้นมันหลุดนะครับ ปิ้นหลุดออก ปิ้นตัวล็อกตัวนี้ครับหลุดออกแต่น้อยมากนะครับ ที่ว่าจะหลุดออก หนึ่ง ในร้อยนี่ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า อย่างหนึ่งคือ แผ่นตัวนี้ต้องแตกก่อนนะครับ แผ่นรองแผ่นดิสนะครับ รองแผ่นดิสตัวนี้แตกก่อนถึงจะปิ้นจะหลุดออกมา แต่ว่าปิ้นเนี่ย นึกเหมือนผมว่าแหละ ร้อยในสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าปิ้นมันมัน มันสามารถสามารถขยายตัวได้อยู่แล้วอยู่ในร่องของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือว่ามันระเบิดออกมาเลยคือลูกท็อกฝักตัวนี้นะครับ หรือจะมีการกระแทกอะไรสักอย่างนะครับ มันขาดคอตรงนี้เลยนะครับ นะ กอดกอดจะโดน กอดกอด เอา เคาะเคาะ จิ้มล็อกก็ได้นะ จิ้มล็อก จิ้มล็อก ฝั่งนี้ก็ได้แม่ ตากล้องมาฝั่งนี้หนะครับ เข้ามา นี่ครับ นี่จะเป็นเข็มไม้นะครับ เข็มไม้ของรถนะครับ เดี๋ยวจะถอดเข็มไม้ออกแล้วก็จัดการตี เอา ส่งด้านครับไปเลย มันนี่ทางนี้มาพี่ เอาไว้ นั่นแหละตรงนั้นครับผม ดีแล้วป่ะ ดีไหม เออหมุนเนาะ ไม่ออกแล้วไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวมันกลัวมันจะหักนะ ปกติ ปกติตัวนี้มันจะเป็นเบอร์เบอร์สิบหกนะครับ ตัวนี้ไม่ออกนะครับ แต่จะการส่ง ครับ นี่ครับ ของแท้ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป เดี๋ยวเอา ตัดครับ เราจะสกัดออกมาเลยครับ ผมไม่ได้อะไรเลยตัวนี้ อ่า นี่คือการที่ออกมาพร้อมกันดูด้านหน้าครับ นะ ออกมา นี่ก็สุดแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถเอาออกมาได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ระวังหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเฟืองเดี๋ยวจะครับผม นี่เป็นเกียร์เกียร์สามนะครับตัวนี้ เกียร์สาม เรียบร้อยครับ มาแล้ว ลูกค้าครับ นี่ครับ ตัวปัญหาออกมาแล้วครับ อืม อึ๊บผม เห็นไหมครับ ระเบิดครับ อืม พอระเบิดก็มีการสึกล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งก็จะสามารถทำให้ นั่นได้นะครับ เฟืองก็แตกด้วยตัวนี้ อืม นี่ครับ โอ้ ก็ โอเคไหม
อืม โอเค
โอเค โอเค ครับผมก็เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ <coughs> เดี๋ยวผมก็มาจะรื้อแล้วก็ผมจะตามคลิปให้อีกทีหนึ่ง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอู่ช่างหนึ่งด้วยครับผม ขอบคุณครับ